ณขอบฟ้า มีรุ้งประดับฟ้า ยามทิวาอาทิตย์ส่องรัศมี ยามกลางคืนประดับดาวราวมณี ความงดงามคือความดีประดับชน ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู ไม่อยากเอ่ยคำลาว่าลาจาก มีแต่เอ่ยคำฝากจากใจมั่น ว่ารักพี่อาลัยพี่ทุกคืนวัน หากคิดถึงกันและกัน จงมาเยือน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษา ใน 4 อำเภอ 182 โรงเรียน เป็นเขตพื้นที่ที่มีผลงานทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับเขตตรวจราชการ ระดับภูมิภาค และระดับประเทศอย่างมากมาย ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทุกคน รวมทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุน จากผู้บังคับบัญชา ในการขับเคลื่อนทุกมิติ ที่ก่อให้เกิดพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ กึกก้องทั่วโลกา ปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มีบุคลากรที่ต้องเกษียณอายุราชการ สิ้นสุดภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จำนวน 3 ท่าน ถึงแม้ท่านจะไม่อยู่แต่คุณงามและความดีของทุกท่าน จะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกปลอกกลิ้ง ยิงคนไหน
รายนามผู้เกษียณอายุราชการ 1. นายอนุกูลทองนุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 บุรุษหนุ่มจากแดนใต้ ที่มาเติบโตในหน้าที่ราชการในถิ่นอีสาน ดินแดนแห่งข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ย่าง ลาบ ก้อย ซอยแซ่แซ่บหลาย ท่านอนุกูลทองนุ้ย ผู้ที่มีหน้าตาอันหล่อเหลา มีวาจาที่เฉียบคม รวมทั้งมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ผู้เป็นที่รักใคร่ของบรรดาผู้บริหาร ครูและพี่น้องในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมคนสวย
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก
ท่านได้มาทำงานและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ในฐานะผู้นำของหน่วยงานเป็นเวลา1 ปี ซึ่งก่อให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์อย่างมากมายหลายตลบ ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ รวมทั้งผลงานเพลงนี้
เร่ร่อนนอนกินกับเรือ น้องจงมีเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านฝันยืน คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมข้างคืนพอรุ่งเช้านอนตื่น จะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตา ที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก โกใส่เสื้อสีพราย น้ำใจเอื้อเฟื้อลงเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร่อยากอยู่ใกล้ แม่คน ตางอ
ท่านเป็นผู้นำ ที่พร้อมยืนเคียงข้างพี่เพื่อนน้องทุกคนในการทำงาน ถึงแม้ว่าท่านอนุกูลทองนุ้ย จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ แต่คุณงามความดี และผลงานต่างๆ ที่ท่านได้ดำเนินการ จะอยู่ในความทรงจำและความรู้สึกที่ดีของพวกเราพี่น้องชาวสกลนครเขต 3 ทุกคน
ความหัก ที่สมหวัง ยกให้เจ้าทุกอย่างน้อง
2. นายไตรทองสืบเชื้องาม
ลา
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 นี่คือบุรุษ
อกหัก ถือทิมป่า น้ำตามันนอแล้วละกับอา ย มือแต่งมีหยังให้ซอย
ผู้ไม่เคยขาดแคลน ไตรทองสืบเชื้องาม
บอกอายเด้อ
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นชัน ไผนอพักอยู่หมองนั้นคนไกลบ้านคือเฮา
พี่ไตรของน้องๆ
บ่นอ
ผู้ที่เป็นที่รักของทุกคน ผู้ที่มีรอยยิ้ม
ลายลองลายสาว
ที่อ่อนละมุน มีวาจาที่ไพเราะ
ฟังแล้วเหงา คือทอดแม่พอ
รวมทั้ง มีฝีมือในการทำอาหารที่ไม่ธรรมดา
สะกิด ใจให้คือทอหลายสิ่งที่บ่อยู่ในความ
โดยเฉพาะแกงหน่อไม้ คักอีหลีพี่น้อง ไผยังไม่ได้ชิม
นับแต่ความจน
อย่าเฝ้าตายเด้อขอบอก สันว่า
พาดิ้นรนเป็นคนหากิน ทุกบีบให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้า
ท่านไตรทองสืบเชื้องาม
แต่เศร้า
ท่านเป็นบุคลากรผู้ทรงคุณวุฒิ ที่อยู่มานานมากตั้งแต่ตั้งเขต
มาไกลหลายปีติดต่อ
กระโดนโพ ด
กทม.บ่ได้ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นให้ถาม
ท่านอุทิศชีวิตการทำงาน โดยทำงานอย่างมุ่งมั่น อดทน
ว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป
และในชีวิตจริงของท่าน มีบางเสี้ยวชีวิต ที่ท่านอดทนและเสียสละ จนบางครั้งเป็นได้แค่ ผู้มาส่งทาง
แค้นกะตา
ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่คิดต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพ่อทางใหม่ ฮักเพิ่นสา เด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอาย ให้จำอายในนามผู้มาส่งทาง
อยากบอกท่านรองไตรว่า พวกเรายังรักท่านเสมอเหมือนเดิมครับผม
โอ้ยคำนางเบิดบังแล้วบ่ยังแนวเก่ากำไปบ่ได้สั่งซ้ำหนีจอยบ่ช้างเฮ็ดคักหายไอ้คักหายคักคักคักหายเอาอย่างน้ำมามาฟังลำนำกันได้อวยหันหลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยสวยแต่น้อเธอนี่หนีซ้ำต่างสายทำร้ายรักเราปีปนคนนอกคนบ่รู้ตอนกันเลยหักหลบไปคบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยผิดใจกันสักทีแฟนหนีอยู่นาให้บ้านเพิ่นซาบ้าวขี้หายผู้อายทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำมีหยังจังกล้าหนีอายคำน้อยบ่เคยต่อยคู่เข็นน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้
3. นางธนัสสอนเถายบุตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ผู้มากับฉายา แม่หญิงแห่งโคกหนองนาโมเดล ศน.ธนัสสอนเถายบุตร หรือพี่ออมของน้องๆนี่คืออีกหนึ่งตำนานของศึกษานิเทศ ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานทำทุกวัน สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้ท่านเลื่องลือระบือไปไกลคือคำว่าพอเพียง แม่หญิงออมคนนี้ เกิดมาเพื่อฆ่าอ้ำพัชราภา เกิดมาเพื่อเสียบยาย่าอุรัสยา โดยเฉพาะในปีนี้เธอสวยแบบไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ทุกคนในเขตพื้นที่การศึกษา ขอมอบความรักความคิดถึง ส่งไปยังพี่ธนัสสร เพื่อให้พี่ธนัสสรเป็นบุคคลต้นแบบ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงของประเทศไทยต่อไป อ้าวเชียร์
เชียงใหม่ อุบลทุกจังหวัดที่มีการอบรมพัฒนาในเรื่องของสถานศึกษาพอเพียง เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ได้รับ จากการ ถูกขัดเกลานะคะจากท่านผอ.กลุ่มนิเทศ ตอนนั้น ถึงตอนนี้ ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันทำ มันคือแบรนด์ของตัวดิฉันเองเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ฉันผลิตนั้นตราครูออมสินค่ะ
ศึกษานิเทศไม่ใช่อื่นไกล เป็นเพื่อนครูด้วยใจ ร่วมเดินในเส้นทางเดียวกัน เราเดินเคียงบ่า เพื่อพัฒนาสร้างสรรค์ มุ่งให้เด็กไทยเรานั้นมีภูมิปัญญาเหมาะสมวัยเรียน
และนี่คือ 3 บุคคลอันทรงคุณค่า 3 ลีลาแห่งความมหัศจรรย์ 3 ความยิ่งใหญ่ที่หาใดเปรียบปาน และ 3 เสาหลักด้านการศึกษาของสกลนครเขต 3 ค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน ท้ายสุดสุดท้าย ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา การเกษียณอายุราชการ เป็นแค่การหยุดพักปฏิบัติหน้าที่ราชการเท่านั้น แต่พี่ๆทุกท่าน ยังคงเป็นที่ปรึกษา ที่จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเพื่อขับเคลื่อน และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ตลอดไป ขอให้ทั้ง3ท่าน มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และมีความสุข ตลอดไป ลาหัวโขนน้อยใหญ่ บนไหล่บ่า พร้อมกับลาภาพพจน์ยศศักดิ์ศรี ลาอำนาจวาสนาบารมี ลาเก้าอี้เคยนั่งอย่างตั้งใจ สู่ชีวิตธรรมดาประชาราษฎร์ คืนคายขาดทั้งหมด ยศน้อยใหญ่ ขอโชคดีมีสุขทุกวันไป ชีวิตใหม่ให้มีค่า ยิ่งกว่าเดิม
อยู่สกลละฮักสกลนคร โอ้แม่งามงอนมาอ่อนตอนเมืองสกล สกลเขต 3เรื่องลือนามทุกแห่งหน เชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมมายนสกลนคร กลุ่มอำนวยการบริการฉับไว การเงินโปร่งใสเบิกไวหายกังวล กลุ่ม ICT เร็วรีทั่วทุกคน หากมา